เราเองก็จะมีความรู้สึกว่าสู้คนเหล่านั้นไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักพากย์โดยตรงพอเราได้มันก็จะมีความรู้สึกฮึกเหิมว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสได้พากย์นะเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปอัดพากย์ก็ตามนะครับก็ยังไงผมก็ยังรอพากย์อยู่นะครับยังไงผมก็ยังรอพากย์อยู่นะครับรอพากย์อยู่นะครับอยู่นะครับอยู่นะครับ
จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแมนนี่แบ็กจาก The Zax Team กับรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวงการเกมใน EP ที่ 13 แล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวงการเกม ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ content creator หรือแบบแฟนๆเกมที่ชื่นชอบเกม Home Sweet Home อยู่นะครับ โดยคำถามที่จะเอามาถามเนี่ย ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเกม Home Sweet Home Survive ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหน อยากรู้อยากถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ไปสัมภาษณ์ใครคนไหนเพิ่มเติมอีก สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และส่วนคนที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็นใครไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับตี๋ Dantehill นะครับผม
สวัสดีครับผมครับ
ครับ ตัวจริงเสียงจริงอันดับแรกเลยครับ อยากให้ตี๋เนี่ยแนะนำตัวเองสั้นๆก่อนครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม Dante Zero ครับหรือตี๋หรือ Dantehill นะครับมาจากช่อง Dante Zero นั่นแหละครับ
สุริยคราสภาคสองเรื่องราวที่ได้ประสบพบผ่านวิญญาณที่อยู่มาแต่การก่อนทั้งสองเข้ามา
ตี๋แบบเริ่มต้นทำช่อง YouTube เริ่มต้นทำคอนเทนต์เป็นของตัวเองเนี่ย เริ่มต้นได้ยังไงครับผม
อ้อโอเคครับผมในช่วงแรกนะครับเราก็ทำเหมือนกับว่าอัปโหลดคลิปวาดรูปนะครับเพื่อเก็บเป็นคล้ายๆเหมือนกับเด็กอะเนาะอยากจะแบบเฮ้ยมีรูปวาดอะไรพวกนี้ลงคลิป YouTube ในครั้งแรกก็ช่วงประมาณเกือบ 7-8 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ทำพอเราทำไปสักพักหนึ่งเราก็เข้าสู่วงการ Soundcloud เราก็เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีเพลงการ์ตูนนะเราก็เลยอยากจะร้องเป็นเวอร์ชันไทยเพราะว่าตอนนั้นเราร้องญี่ปุ่นไม่ได้ อ่านไม่รู้เรื่องนะครับก็เข้าวงการครั้งแรกก็มาจาก Soundcloud พอเริ่มไปประมาณ5-6เดือนเราก็เริ่มอัปเพลงลง YouTube พอเราทำไปสักพักก็มี feedback มาว่าเฮ้ยเนี่ยชอบนะอยากให้ทำเพลงนู้นเพลงนี้เราก็โอเคได้เราก็เริ่มทำเพลงแปลไทยแปลผิดแปลถูกมาบ้างก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันก็เริ่มมีคนติดตามเพราะว่าพอเราแปลเพลงที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ฟังหรือไม่ค่อยได้แปลอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอามาร้องเราชอบ Indie อะส่วนหนึ่งก็คือเราแบบชอบเอาเพลงที่มันแบบเพลงนอกกระแสเราก็เลยแปลเป็นเนื้อไทยพอคนที่มันฟังเพลงนอกกระแสกับเราอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยช่องนี้เป็นช่องเดียวที่ทำนะเขาก็จะมาฟังแล้วคนก็เริ่มมาเรื่อยๆ feedback ก็มาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับพอหลังจากที่ เราเริ่มทำเพลง cover เรื่อยๆใช่ไหมเราก็เริ่มกลับมาวาดรูปอีกรอบพอเราวาดรูปปุ๊บอย่างเงี้ยคนก็ครั้งแรกเขาตกใจเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่เชื่อเลยว่าเราจะวาดรูปได้แต่จริงๆอะเราอะวาดได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เราไม่ได้อัปลงอะไรประมาณนี้ครับ
ปกติแล้วเนี่ยคนร้องเพลงก็จะร้องเพลงอย่างเดียวแล้วเวลาแบบเขาต้องการรูปวาดเพื่อมาประกอบกับตัวเพลงเขาก็จะไปจ้างคนอื่นให้วาดอีกทีนึงแต่ว่าตี๋เนี่ยก็คือแทบจะครบเครื่องในคนเดียวใช่ไหม วาดก็ได้ไม่ต้องจ้างแล้ววาดเองทำเองหมดเลย
อาใช่ ใช่ครับเดี๋ยวเสริมอีกอย่างครับก็คือว่าตอนนี้ก็กลับมาพากย์อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำแอนิเมชันเสริมเข้าไปเป็น Studio Production นะครับคราวนี้ก็จะมีทั้งทำดนตรีเองและร้องเองควบทำแอนิเมชันด้วยนะครับในอนาคตที่จะมาถึงนี้นะครับรอติดตามได้ในช่อง Dante Zero นะครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้ตรงนี้นะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับตี๋ตั้งใจว่าอยากจะทำยูทูบเบอร์เนี่ยให้เป็นอาชีพเลยไหมครับ
จริงๆก็อยากจะทำให้มันเป็นอาชีพนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคในส่วนเนี้ยเราทำเป็นส่วนที่เป็นเสริมแล้วเราก็ทำงานในส่วนที่เป็น part เบื้องหลังสตูดิโอไว้ด้วยพอดีทำสตูดิโอกับเพื่อนที่เป็นแอนิเมชันเราก็จะเอาแอนิเมชันตรงเนี้ยมาอัปเดตในช่องของเราพอในตรงเนี้ยเราก็จะได้ทั้งสองฝ่ายเราก็จะค่อยๆคิดคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นในช่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ เพราะว่าเพลง cover ส่วนใหญ่ก็จะติดลิขสิทธิ์เนาะเรื่องดนตรี
ใช่ๆ
อะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้เวลาทำรายได้อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะทำยากมากครับในยุคเนี้ยมันยากมากแต่ถ้าทำได้ก็ดีครับทำแบบว่าคอนเทนต์วาดรูปหรือร้องเพลงอย่างเดียวอะเราอยากจะแบบว่าอยากจะทำ
อืม
Vlog อย่างเงี้ยเออไปเที่ยวนู่นซื้อของนี่อย่างเงี้ยให้เขาได้เห็นว่าเอ๊เรามีไลฟ์สไตล์ยังไงกับเพื่อน อาจจะเป็นคอนเทนต์หลักๆก็คือในช่องก็อาจจะเป็นร้องเพลงกับวาดรูปนะครับแต่ส่วนอีกคอนเทนต์วาไรตีอื่นๆอาจจะทำแยกช่องอย่างงี้
เนี่ยเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่หรือแบบเด็กยุคเนี้ยเขาอยากจะเป็นยูทูบเบอร์กันบางคนก็เพิ่งเริ่มต้นทำช่องอยากให้ตี๋ช่วยแบบบอกเทคนิคของตัวเองหน่อยครับหรือคุณผู้ชมที่เพิ่งเริ่มต้นทำช่องเนี่ยควรจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยเนาะน้องก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำคอนเทนต์อะไรพอน้องได้คอนเทนต์ที่น้องอยากทำใช่ไหมน้องก็พยายามดูว่ากลุ่มตลาดที่น้องจะเจาะเนี่ยเป็นเด็กผู้ใหญ่อายุเท่าไรและเราก็เจาะกลุ่มเป้าหมายนั้นพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยว Algorithm ของ YouTube มันก็จะพยายามรันหน้าฟีดของมันให้เป็นคลิปของเราขึ้นมาให้คนเห็นเยอะๆประมาณนี้ครับ
ตี๋ก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านการคัดเลือกที่มาพากย์เสียงในเกม Home Sweet Home Survive นะครับเป็น1ใน17คนก็คือเหมือนกับน้องแคท SN Cat ที่ได้ผ่านการคัดเลือกแล้วก็มาพากย์ให้กับเกมเกมนี้เหมือนกันแล้วทางตี๋เนี่ยความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนที่ได้ผ่านการคัดเลือกแล้วก็จะได้มาพากย์ให้กับเกมเกมนี้ครับ
โอ้โฮ เอาจริงๆนะคือตอนแรกนะค่อนข้างตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราไม่เคยได้ร่วมงานกับแบบว่าสื่อดังๆหรือว่า
บริษัทอะ
พวกแบบเกมอะไรพวกนี้สักครั้งหรือเข้าห้องอัดสักครั้งเลยอย่างเงี้ยนี่เป็นครั้งแรกครับพอได้แล้วมันมีความรู้สึกว่า เฮ้ยตื่นเต้นชิบเป๋งเลยอะไรประมาณนี้เออทำตัวไม่ถูกนะครับในช่วงแรกคือทำตัวไม่ถูกจริงๆพอได้นี่คือดีดดิ้นมากตอนนั้นคือส่งไปอะเราส่งไปแล้วมันมีความรู้สึกแบบครึ่งๆอะว่าโอเคคนส่งเยอะมากโอกาสที่เราจะได้เนาะมันน้อยมากแล้วไม่รู้ว่าคนที่ส่งไปอะจะเป็นนักพากย์แบบยังไงอะแบบมืออาชีพหรือเปล่าแบบอย่างพวกแก๊งธานุดันหรืออะไรพวกเนี้ยหรือถ้าเขาส่งไปอย่างเงี้ยเขาได้แน่นอนซึ่งเราเองก็จะมีความรู้สึกว่าสู้คนเหล่านั้นไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักพากย์โดยตรงพอเราได้มันก็จะมีความรู้สึกฮึกเหิมว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสได้พากย์นะเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปอัดพากย์ก็ตามนะครับก็ยังไงผมก็ยังรอพากย์อยู่นะครับถ้า
อืม
หายโควิดแล้วนะครับผม <chuckles> โอเคครับ
อันเนี้ยคือยังไม่รู้นะว่าถ้าตอนไปพากย์อะตี๋อะเสียงตี๋อะจะได้เป็น Sur หรือเป็น Hun อันนี้ยังไม่รู้แต่ว่าขอถามตี๋ก่อนเลยว่าในความคิดตี๋อะตี๋อยากพากย์เป็น
อืม
Hunter หรืออยากพากย์เป็น Survivor
ส่วนตัว เราอยากจะพากย์เป็น Hunter ครับเรารู้สึกว่า เราอะชอบพากย์ตัวร้ายแต่ว่าส่วนใหญ่เนาะที่ตอนนี้นะครับที่เป็นแบบว่าไปพากย์พวกเกมพวกเกมมือถืออะไรพวกนี้เนาะครับส่วนใหญ่จะพากย์เป็นพระเอกอะพากย์เป็นตัวละครที่มันเสียงมันหล่ออะแต่เราอะใจเราเราอะอยากพากย์เป็นตัวร้ายที่คล้ายๆ Loki แบบเจ้าเล่ห์อะไรประมาณเนี้ยชอบ <chuckles> ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่รอเกมนี้แล้วก็กำลังรออยู่นะครับว่าเกมนี้มันจะออกเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับก็รอด้วยนะครับว่าตี๋เนี่ยจะได้ไปพากย์เมื่อไหร่แล้วก็มาติดตามกันอีกทีนะครับว่าตี๋เนี่ยจะได้เป็น Hunter หรือจะได้เป็น Survivor ก็ต้องมารอลุ้นกันดูอีกทีนะครับว่าเสียงตี๋เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม
อาใช่ครับแหม่ อยากจะบอกว่าถ้าเป็น Survivor เนี่ยมันจะไม่ติดเรตใช่ไหม <chuckles>
นี่แหละ
<laughs> นะก็กลัวว่าเสียงเราแบบเวลามันแบบบาดเจ็บอย่างเงี้ยแบบอีอ๊ะอย่างเงี้ยโอ้โฮ คนจะไม่วิ่งไปให้ฮันตบเล่นอย่างงั้นเหรอ <chuckles>
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งใช่ไหมที่ว่าเฮ้ยอยากเป็น Hunter มากกว่า
<chuckles> ใช่
Hunter มันไม่มีเจ็บไง
เออ
Hunter มันไม่อีทอาร์ตอีทอาร์ต
ใช่มันไม่ซี้ดซ้าดอะจริง <chuckles>
Hunter คือมัน
เออมันจะแค่แบบหงุดหงิดอย่างเดียวแบบอื้ออ้าอื้ออ้าเฉยๆแต่พอเป็น Sur มันจะแบบซี้ดซ้าดอื้ออ้าแบบโอ๊ยเจ็บอย่างเงี้ยเวลามันเดินเนี่ยถ้าใครเล่นไอ้เกมพวกแนวนี้นะครับจะรู้ว่าตัวละครเวลามันโดนตีแล้วมันบาดเจ็บอะเสียงมันจะเอโร่ยมาก <chuckles>
ครับผมไหนๆก็พูดถึงเกมเกมนี้แล้วครับก็คือถามตี๋ต่อเลยว่าสำหรับตี๋เนี่ยตี๋คิดว่าอยากให้มีผีตัวไหนที่จะมาเป็น hunter หรือผู้ล่าเนี่ยภายในเกมนี้บ้างครับ
จริงๆมีในหัวเยอะนะแต่ว่าเอาแบบตัวหลักๆตัวเดียวแล้วกันตัวเป้งๆเลยนะอยากได้เสือสมิงถ้าพูดถึงว่าสรรพคุณของเสือสมิงเนี่ยมันมีฤทธิ์ยังไงใช่ไหมคือเสือสมิงมันจำแลงกายได้
เป็นคนมั่งเป็นเสือเป็นคน
อา ใช่ skill อาจจะแบบว่าปลอมตัวเป็น Survivor สักคนหนึ่งเนียนๆอย่างเงี้ยวิ่งไปด้วยกันแล้วแบบจังหวะเผลอก็ตะครุบเหยื่อปึ้มอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมอันนี้คือเสือสมิงอยากให้มีภายในเกมใช่ไหมครับ
ใช่ๆใช่ครับ
มีเพิ่มนอกเหนือจากนี้ไหมครับ
อาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าจะออกได้ไหมนะผีปอบที่เป็นรูปลักษณ์ของพวกพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวอย่างเงี้ย skill ก็ประมาณคล้ายแบบว่าล่อไอ้ Survivor อะไปอีกทางหนึ่งเหมือนกับสร้างร่างจำแลงไว้อีกทางหนึ่งแต่ว่าตัวแมวอะเป็นตัวหลักอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอยู่อีกทางหนึ่งให้คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าตัวเนี้ย Hun มันอยู่ตรงนี้นะแต่ที่จริงแล้วไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรประมาณ
น่าสนใจดีครับอันนี้ก็เป็น Hunter ที่ตี๋อยากให้มีในเกมนี้นะครับผมแล้วถ้าเป็นตัดสลับมาเป็นฝั่งของผู้รอดชีวิตคิดว่าผู้รอดชีวิตในเกมเนี้ยเขาจะใช้
ครับ
skill อะไรหรือว่าอยากให้มีแบบอาวุธอะไรในการที่จะสู้กับผีครับ
กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเป็น item ที่มันทำให้ศัตรูแสบตาจุดไฟแล้วเกิดระเบิดแค่แวบเดียวอย่างเงี้ยทำให้ศัตรูมองไม่เห็นหรือ item พรางตาจะเคยมีเรื่องเล่าประมาณว่าวัตถุมงคลชิ้นนี้สามารถบังตาผีได้ผีมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง Hunter แล้วก็ผู้รอดชีวิตแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ gameplay หรือว่าโหมดการเล่นภายในเกมเนี้ยอยากให้มีโหมดอื่นๆนอกเหนือจากโหมด1สู้4ธรรมดาอยากให้มีโหมดอื่นที่จะเล่นได้ในเกมนี้บ้างไหมครับ
มันน่าจะมีโหมดที่เป็นแบบโหมด Hide and Seek อะถ้าพูดถึงแนวความเชื่อของ Thai อย่างเงี้ยโหมดซ่อนแอบเนี่ยก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่เวลาซ่อนเนี่ยเขาก็จะบอกเสมอว่าระวังผีลักซ่อนนะอะไรประมาณนี้ใช่เปล่าบางทีนะครับแบบว่าถ้าจำลองการเล่นก็เหมือนกับว่าสมมุติว่าผีเจอตัวละครเราอย่างเงี้ยแล้วโดนจับได้ผีสามารถแปลงจำแลงกายเป็นตัวละครนั้นๆเพื่อไปหลอกให้คนอีกทีอะไรประมาณนี้
ในฐานะที่แบบตี๋เนี่ยเป็นนักพากย์แล้วก็เป็น1ใน17คนที่จะได้มาพากย์ให้กับเกมเกมนี้นะครับวันเนี้ยอยากให้ตี๋มา sample เสียงพากย์เสียงพากย์เซอร์เสียงพากย์ฮันเดี๋ยวจะให้ตี๋เนี่ยพากย์ให้ฟังว่าการพากย์ของตี๋เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ให้คุณผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์ว่าคิดว่าเสียงตี๋เนี่ยจะเป็นฮันหรือจะเป็นเซอร์หรือจะเหมาะกับตัวไหนได้บ้างเดี๋ยวให้คุณผู้ชมคอมเมนต์ช่วยกันฟังแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มานะครับผม
แย่แล้ว <chuckles> โอเคครับผมได้เลยครับ
ตี๋พร้อมไหม
อาพร้อมแน่นอน
มา 3 2 1นี่มาปุ๊บเลยนะพากย์เลยนะ
ได้เลยจัดมา
โอเคมา รอฟังดีๆนะครับว่าเสียงตี๋นี้จะได้เป็น Hunter หรือ Survivor นะครับผมมา 3 2 1
ฮะ เฮ้ย
มาหลังจากที่ฟังแล้วนะครับคุณผู้ชมคิดว่าเสียงตี๋เนี่ยจะเป็นฮันหรือจะเป็นเซอร์ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าเสียงตี๋นี่มันอีทอาร์ตอืดอาร์ตมากเลยค่ะเป็นเซอร์ดีกว่าอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม
รู้สึกเขินเสียงตัวเองอะ
ทำไมเหรอเขินมากเลยเหรอ
เขิน <chuckles> เขินอะ เขิน ไม่ใช่ ไม่ได้เขินตัว Hunter นะ เขินตัว Survivor เนี่ยแหละ <chuckles>
ถ้าเกิดว่าตี๋เป็นเซอร์ในเกมนี้แล้วแบบมีคนแกล้งตี๋ประมาณว่าโอเคเอาตัวนี้มาเล่นแหละแล้วก็มาให้ฮันตีเล่นมาป้งมันจะเป็นยังไงอะ
ขนลุก <chuckles> ถ้าตัวเองเล่นเองอะจะขนลุกมาก แบบเล่น ๆ แล้วได้ยินเสียงตัวเองแบบซี้ดซ้าดอะ ก็จะ มันก็คงมีความรู้สึกแบบเขินอะเนาะ
ถ้าเป็นฝั่ง hunter นี่จะไม่เขินเลย ไม่เขินเลยใช่ไหม
ใช่ ๆ พร้อมล่าเสมอ
โอเค
เมื่อเธอต้องการนี่
นะ
<chuckles>
โอเคครับผมมาทิ้งท้ายกันสักหน่อยครับสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าอยากให้ตี๋ฝากผลงานของตัวเองแล้วก็พูดถึงทีมงาน Home Sweet Home สั้นๆสักหน่อยครับ
สำหรับทีมงาน Home Sweet Home สั้น ๆ นะครับ ก็จะบอกว่าสู้ ๆ ครับ รอติดตามเล่นเกมอยู่นะครับผม ส่วนผลงานนะครับเร็ว ๆ นี้เนาะ อาจจะมีพรอเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับเกม Home Sweet Home นะครับ อันนี้เกริ่นไว้เฉย ๆ ว่าเป็นทีมงานในบริษัทนี่แหละครับที่ทำด้วยกัน ผลงานล่าสุดที่ทำตอนนี้ก็จะเป็นแสงสีนะครับ เป็นแอนิเมชันประกอบเพลงนะครับผม สามารถติดตามได้ในช่อง Dante Zero นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีผลงานที่จะออกมาอย่างที่บอกนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับที่ช่อง Dante Zero อีกรอบหนึ่งครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณตี๋มากนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในคลิปวันนี้ครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด
สวัสดีครับ
Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปต่อไปอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครอยากให้ไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ท่านไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ แมนนี่แบ็กจาก The Zax Team ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ตายวนเวียนซ้ำๆนี่ละ Home Sweet Home Survive นี่ละ Home Sweet Home Survive
โยมรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ไหม?